น้ำท่วมทงฝนซาลงก็ยังแห้งได้ น้ำตาท่วมใจ ยามใดสิแห้งละน้อ คิดเห็นหน้า อ้ายมามันตันจนออ น้ำตาไหลคลอ
พี่น้อง ว่าสิมาถ่าย อั่น มิวสิกร้องเพลงกับ อั่น ไดโนเสาร์ พี่น้องเบิ่งดู วิวไดโนเสาร์แหม คือจั่งไดโนเสาร์สิคาบคอนี่ มัน มันคือสิได้วิววะ ว่าสิเฮ็ดเพลงเศร้าซั้นเดะ เฮ็ดเพลงเศร้า อั่น อิหยังเกาะ อั่น เศร้าแล้วบัดนี้คล้ายคล้ายว่าอกหัก สิไปฆ่า ฆ่าตัวตายแล้วก็ท่าอยู่เทิง อั่น ซากไดโนเสาร์ พี่น้องเบิ่ง มันผัดบ่ซึ้ง ไดโนเสาร์มาเป็นตาย้านแท้ ว่าสิถ่ายได้เอ้า เพลงเศร้าเอ้า เงินจากหัว <laughs> สิเศร้าหม้องใดถามแหน่ <laughs> โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดสิได้ไดโนเสาร์เข้าเศร้านี่ เพิ่นสิคาบคอเอาโลด
อา อ้ายมามันตันจอลอ น้ำตาไหลคลอ บ่มีมือสิสวงเศร้า อ้ายบ่จำในน้ำคำที่สัญญา มัน สิมาร่วมฝัน แต่งงานเป็นเขยลำปาง นัดวันมาขอ น้องรอบ่มีมืดเงา ตัวใดตัวเอา ให้สาวลำปางคอยหา เสียงโปงลางเจ้า สาวกาสิน น้ำท่วมทงฝนซาลงก็ยังแห้งได้ น้ำตาท่วมใจ ยามใดสิแห้งละน้อ คิดเห็นหน้า อ้ายมามันตันจนออ น้ำตาไหลคลอ บ่มีมือสิสวงเศร้า อ้ายบ่จำในน้ำคำที่สัญญา มัน สิมาร่วมฝัน แต่งงานเป็นเคยลำเปล่า นัดวันมาขอ น้องรอบ่มีแมงเอา ตัวใดตัวเอา ให้สาวลำปาวคอยหา เสียงโป่งลางเจ้า สาวกสิน น้ำตา หลัง อ้ายลืมความหลัง ครั้งงานผ้าไหมเพ วา ริมหาดดอกเก มองนี้สองเฮาเคยมา ลืมแล้วบ่อายจ้า สัญญารักริมฝั่งน้ำ เจ็บเพียงไหน แต่หัวใจก็ยังฮักอาย กี่เดือนกี่ปี น้องนี้คิดฮอดบ่เศร้า อยากฝังฮักฝาก เป็นซากคือไดโนเสาร์นั่งคอยถึงภูกุ้มเขา เฝ้าคอยอ้ายแม้ตายก็ ยอม